สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Automotive Pro Pedia วันนี้ผมมีของเด็ดสุดล้ำยุคมานำเสนอ นี่คือ แอร์บัส A สามแปดศูนย์ Richard Rocket ปี สองพันยี่สิบห้า ใช่ครับฟังไม่ผิด มันคือ สาม ล้อผสมจรวดที่ผลิตโดยบริษัทเดียวกับที่สร้างเครื่องบินโดยสารลำยักษ์ย้ายอย่าง A สามแปดศูนย์ นั่นแหละ และแน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้มาเล่นๆบนท้องถนนแน่นอน มาเริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลยครับ ด้านหน้าดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟตัวถังทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ และไทเทเนียมแบบเดียวกับที่ใช้ในยานอวกาศ และยังเสริมด้วยแผ่นกันความร้อนที่ใช้ในภารกิจสำรวจดาวอังคาร ส่งลู่ลมสุดๆ มีหางเสถียรแบบเครื่องบิน และติดตั้ง mini thruster สองข้างที่ใช้งานได้จริง ใช่ครับมันไม่ได้มีไว้โชว์เฉยๆ ระบบไฟเลดรอบคันมีมากกว่า เก้าร้อย จุด ซึ่งปรับเปลี่ยนได้ตามความเร็วสภาพอากาศและแม้แต่ อารมณ์คนขับ ผ่านเซ็นเซอร์ชีวภาพถ้าคุณหงุดหงิด มันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงถ้าคุณใจเย็นมันจะเป็นสีน้ำเงินอ่อน และถ้าคุณเปิดเพลงแดนซ์ขณะขับผ่านรถติดมันจะกลายเป็นงาน อี ดี เอ็ม เคลื่อนที่เลยล่ะครับ พูดถึงเรื่องสมรรถนะแล้วบอกได้เลยว่านี่ไม่ใช่สามล้อธรรมดา เพราะมันใช้พลังงานจากฟิวชั่นขนาดจิ๋ว เทคโนโลยีที่พวกเขาพัฒนามาจากโครงการสำรวจอวกาศให้แรงบิดมหาศาล สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สองจุดสี่ วินาที ใช่ครับเรากำลังพูดถึง สาม ล้อที่เร็วกว่า Lamborghini ระบบกันสะเทือนแม่เหล็กระบบควบคุมแรงเหวี่ยงอัจฉริยะและเบรกย้อนแรงดัน Reverse Thrusters ถูกติดตั้งมาให้ครบความเร็วสูงสุดจำกัดไว้ที่ สามร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่มีข่าวลือว่ารุ่นต้นแบบในดูไบเคยทำได้เกือบม็อกหนึ่งบนสนามทดสอบปิด ถ้าอยากขับแบบสบายๆในเมืองก็มีโหมด Auto Pilot ที่ใช้ จี พี เอส เรดาร์ และ เอ ไอ วิเคราะห์ความหนาแน่นของฝูงชน เพื่อพาคุณไปถึงจุดหมายได้แม้ในตรอกซอกซอย หรือแม้แต่ขับข้ามหลังคาตึก ถ้าโครงสร้างตึกแข็งแรงพอ ภายในก็ล้ำไม่แพ้กันตัวที่นั่งคนขับอยู่ตรงกลาง พร้อมหน้าจอหัดเต็มรูปแบบใช้บนกระจกหน้าที่ทำจากกราฟีน ผู้โดยสารข้างๆ ได้ที่นั่งแบบ Zero Gravity ที่ปรับตามแรง G แบบเรียลไทม์เหมือน นั่งอยู่ในคอกพิทนักบินอวกาศมากกว่า สาม ล้อ ระบบความบันเทิงใช้ Skylink X ของ แอร์บัส ที่สามารถสตรีมวิดีโอ แปด เค สั่งสัญญาณไฟจราจรให้เปลี่ยนได้และยังเชื่อมต่อกับดาวเทียมเพื่อหลีกเลี่ยงหลุมบ่อก่อนถึงอีกด้วยควบคุมผ่านมือเสียง หรือถ้ามีอัปเกรด Neural Link ก็แค่คิดรถก็ขยับตามเลยครับ มาถึงเรื่องราคาบอกเลยว่าไม่เบารุ่นพื้นฐาน Third Drive เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ หกสิบห้า ล้านบาท ถ้าจะเพิ่มแพ็กเกจ Orbiter ทริม ที่มี booster เสริม และระบบบินระดับต่ำจะอยู่ที่ สองจุดเก้า ล้านเหรียญส่วนรุ่นท็อปสุด อี เอ็กซ์ โอ Edition ที่สามารถทะยานขึ้นและเดินทางระหว่างประเทศทางอากาศได้เต็มระบบราคาอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง ล้านเหรียญหรือราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว ยังไม่รวมภาษี และค่าธรรมเนียมขออนุญาตขึ้นอวกาศนะครับ คำถามคือมันเหมาะกับใคร ก็ต้องเป็นพวกมหาเศรษฐีสายเทคสายแฟนตาซีหรือเจ้าพ่อสายลับเท่านั้นแหละครับ แอร์บัสบอกว่านี่คืออนาคตของการเดินทางในเมือง แต่จริงๆแล้วมันคือของเล่นสำหรับคนที่มีเงินเหลือมาก พอจะเปลี่ยนกฎฟิสิกส์ได้ แต่ถึงจะฟังดูเวอร์ขนาดไหนเราก็ปฏิเสธ ไม่ได้เลยว่า แอร์บัส A380 Rickshaw Rocket ปี สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในยานพาหนะที่บ้าคลั่งที่สุด เท่ที่สุด และไฮเทคที่สุดที่เคยมีมา ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม Automotive Pro Pedia ด้วยนะครับ แล้วคอมเมนต์บอกกันหน่อย ถ้ามีเงินคุณจะกล้าขับเจ้านี่ไปทำงานไหม หรือคุณยังชอบรถสี่ล้อมากกว่า แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ